สง่างาม นุ่นวรนุช นำทีมรำบวงสรวงพระพิฆเนศวรก่อนละครออนแอร์ นับว่าเป็นอีกหนึ่งพิธีที่มีความน่าขนลุกมากสำหรับละครเรื่องเข็มซ่อนปลาย ที่ได้ฤกษ์งามยามดีในการจัดพิธีรำบวงสรวง ก่อนที่ละครจะออนแอร์เป็นครั้งแรก แน่นอนว่างานนี้ทางด้านนางเอกสาว นุ่นวรนุช ภิรมย์ภักดี ก็ได้ออกมาแต่งตัวแต่งหน้าแบบจัดเต็มเพื่อรำถวายด้วยตัวเอง โดยคุณนุ่นวรนุชได้ออกมาโพสต์คลิปพร้อมข้อความว่า พระตานาตยม ถวายบูชาองค์สักการะองค์ปฐมพระพิฆเนศวร ขอความเจริญรุ่งเรืองจงบังเกิดแก่ข้าพเจ้า ผู้จัด นักแสดง และทีมงานทุกคนของละครเข็มซ่อนปลายนะคะ ขอส่งบุญนี้ไปถึงกัลยาณมิตรทุกคนด้วยค่ะ #เข็มซ่อนปลาย 15 สิงหาคม 2565 ท่ามกลางบรรดาชาวเน็ตและแฟนละครที่เข้ามาแสดงความคิดเห็นเป็นจำนวนมาก มองว่าคุณนุ่นวรนุชแต่งตัวแบบนี้แล้วสวยสง่าที่สุด